เราจะมาติดกล้องนะครับ คันนี้เป็น Mazda สองนะ ผมติดกล้องแบบ field trap มาเยอะแล้ว คันนี้จะติดกล้องเสียบที่จุดบุหรี่แต่เราจะหลบสายเขาข้างในนะ มันจะต้องทับนิดนึง แต่ว่ามันจะเรียบร้อยแล้วก็ไม่เกะกะอ่ะ มีพลาสติกเอาพลาสติกงัดนะ ไม่มีพลาสติกเอามือค่อยๆดึง นี่ ฮึบ นี่ออกแล้ว อันนี้มันจะดึงออกได้เลย เนี่ยเมื่อกี้ข้างนี้มันติดนิดนึง มันดึงแล้วนี้หลุดขึ้นมาด้วย หลุดขึ้นมาอย่างนี้ก็ดีครับ มันได้มี มันได้มีร่อง เพราะเดี๋ยวเราต้องงัดตรงนี้อยู่แล้วนะ อันนี้เอาออก พอนี้ออกเสร็จแล้วดึงอันนี้ออกได้ นะ แล้วเดี๋ยวเราจะร้อยสายเข้าตรงเนี้ย มันจะมีร่องอยู่ตรงเนี้ย นะให้มันวิ่งมาทางนี้ มันจะได้ไม่เกะกะ สายไฟลงนี่นะครับ เห็นไหม ลงนี้ แล้วก็มุดออกตรงนี้ นี่กดลงไปมันก็จะ นิดนึง ชึบนี่ นี่ มันจะนิดนึง นะครับ แต่ได้อยู่ แล้วก็วิ่งมาทางนี้นะ เข้าตรงนี้ ลงช่องนี้ แล้วเราหาอะไรแทงนะครับ ไม่งั้นมันจะออกยาก ผมมีฟิตเทปนะครับ ผมจะเอาฟิตเทปนำเลย อันนี้หมุนได้แต่อย่าแต่อย่าดึงออกนะ ตรงนี้มีน็อต ดึงออกไม่ได้แต่หมุนแบบนี้ได้ เนี่ยครับ เอาฟิตเทปนำกัน เดี๋ยวมึงวิ่งมาทางนี้ ไอชิ้นนี้ถอดได้ มันมีลิ่มอยู่ ถอดออกได้นะครับ นี่พอเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดันชิ้นนี้คืนเข้าที่เดิม แต่ตอนใส่อะระวังต้องดูดีๆนะครับ บางทีมันชอบไม่เข้าที่เดิมนะ ผมว่าประจำเลย นี่ ต้องง้างมันขึ้นมานิดนึงแล้วก็ประกอบลงไปให้เหมือนเดิมนะครับ ลองดูนะครับ มันจะมีร่องมีอะไรดูนะ ลงแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาเนี้ยมาครอบคืน นะเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ก็มีที่ นี่ก็ดึงออกได้ นะเผื่ออยากเผื่อลูกค้าก็อยากจะดึงออกนะครับ ดึงออกได้อยู่ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยละ อ่ะ ที่เหลือสายแล้วก็เดินนะครับ เหมือนเดิม เดินจากนี้มาขึ้นมาขึ้นเสามาแล้วก็มาติดไว้ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยที่จุ๊บนะครับ แนะนำให้จุ๊บแถวๆนี้ อย่าไปจุ๊บบนนี้ บนนี้จุ๊บไม่ค่อยอยู่ กล้องเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องใหญ่ ๆ นะครับ ผมจะใช้เทป หรือว่าใช้ cable tie อะรัดให้มันเข้าไปเกี่ยวอยู่ข้างในนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ต่อนะ แล้วก็อันนี้ผมพันไว้ เพราะว่าเดี๋ยวพอไอเนี้ยมันหล่น กล้องมันจะได้ไม่หล่น กล้องมันจะได้มีสายเนี้ยดึงอยู่ อันนี้โทรศัพท์เจ้าของรถนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะต่อ Wi-Fi ของกล้องนะครับ ตอนนี้กล้องนาฬิกามันไม่ตรงเห็นไหม กล้องนาฬิกาไม่ตรง ก่อนอื่นเราเปิด Wi-Fi ก่อน เพราะ Wi-Fi มันปิดอยู่ เรากดเมนูนะครับหลัง R ข้างซ้ายนะครับ ต้องกดบนขวาก่อนให้มันหยุดบันทึก แล้วกดข้างซ้าย แล้วก็กดลงมา Wi-Fi และแอป แล้วก็เปิด อ่ะโอเคมาแล้ว ทีนี้ที่โทรศัพท์นะครับ นะ เรา ต่อ Wi-Fi อ่า Wi-Fi ชื่อ Action Cam นะครับ นี่ Action Cam รหัสหนึ่งถึงแปดครับ เข้าร่วม อ่ะโอเค กลับไปที่แอปครับ นี่นะ กดเพิ่มกล้อง นะ อนุญาตระหว่างใช้แอป อนุญาต โอเคกล้องมาละ เห็นไหมครับ ติดละแล้วนาฬิกาเปลี่ยนเลย นาฬิกาก็จะขึ้นมาตรงเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ วิธีการ format กล้องนะครับ กดตั้งค่า ทุกอย่างเราตั้งเราเซตผ่านตัวโทรศัพท์ได้เลย อ่า ดับเบิลยู ดี อาร์ เปิดไว้หน่อยนะครับชดเชยแสง นะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าให้ format หน่วยความจำหน่อย นี่นะ format card โอเค พอ format card เสร็จเรากดกลับนะครับ ไม่มีอะไรละกล้องดูได้ละ ปกติ ดูไฟล์ย้อนหลังกดตรงนี้ ด้านล่างซ้ายนี่เห็นไหม โอเค มันจะมีไฟล์วิดีโอขึ้นมา เมื่อกี้ผม format ไปแล้ว มันก็เลยเหลือแค่อันเดียว โอเคครับ ประมาณนี้ เรียบร้อย พอเสร็จแล้วเราก็ออกแอป นะครับ แล้วก็ Wi-Fi เราตัดด้วยก็ดี นะครับ พอตัดปุ๊บ มาที่กล้อง นะ รู้สึกจะหมดกดเม็ดกลางมั้ง ใช่ไหม อ่ากดเม็ดกลาง เม็ดกลางซ้ายค้างปุ๊บ Wi-Fi ก็จะตัด เพราะฉะนั้นจะใช้งานเมื่อไหร่ก็จะเปิด จะจะใช้งาน Wi-Fi เมื่อไหร่ก็เข้ามาเปิดเอานะครับ